เอาข้อ 6 ลองทำก่อนเร็ว ถูกตอบ2ครับ อ้าวข้อ 6มีคนถูกแล้วครับ คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน นั่นสินะ ถ้าใครรู้สึกว่าฟิสิกส์ยากนะครับ IJ มันสอบ4ตัว แกลองไปดูชีวะกับเคมีนะ แล้วแกก็จะพบว่ากลับมาฟิสิกส์ดีกว่า นะครับ จริงครับ จริง ถ้าแกลองมาดูวิชาอื่นแกพบว่าฟิสิกส์ง่ายสุดแล้วครับใน4ตัว อ้าวทุกคนดูข้อ3ไอ้โทษดูข้อ 6 เขาบอกว่าเรามีมวล m เล็กเคลื่อนที่ไปพร้อมกับมวล m ใหญ่ เคลื่อนที่ไปบนพื้นลื่นโดยมวล m เล็กถูกดึงด้วยแรง F ดังรูป ให้ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตระหว่าง m เล็กกับ m ใหญ่คือมิว s จงหาว่าเราต้องออกแรงดึง F อย่างน้อยที่สุดเท่าไหร่จึง ไม่ทำให้มวล m เล็กถลายครับ กำหนดว่า G คือค่าความเร่งของสนามโน้มถ่วงโลกครับ คืออ่านโจทย์แล้วงงใช่ไหมมาพี่สรุปภาษาไทยให้ฟังครับ เขาถามว่าแกต้องออกแรง F ตัวเนี้ย กี่นิวตัน จึงทำให้ m เล็ก มันเคลื่อนที่ไปติดกับ m ใหญ่ คือแกนึกภาพตามนะ สมมติว่าแกออกแรงดึงน้อยๆ ตอนดึง m เล็กจะเป็นไงครับร่วงลงมา เขาถามว่าแกต้องออกแรง F ดึงเท่าไหร่ จึงทำให้ m เล็กกับ m ใหญ่มันติดไปด้วยกันครับตอนที่มันเคลื่อนที่ ถามหา F ที่ทำให้ m เล็กติด m ใหญ่ครับ ประเด็นคิดไงวะพี่เนตร อ่ะ มันอาจจะยากทุกคน แต่พี่ขอทำแบบนี้นะ พี่ขอให้ก้อน m ใหญ่เนี่ยชื่อก้อน A ก้อน m เล็กชื่อว่าก้อน B หัวใจของการคำนวณอยู่ตรงไหน ถ้าแกได้หัวใจจบเลย อยู่ข้างซ้าย ไอเดียหัวใจของข้อนี้อยู่ตรงไหน ไอเดียหัวใจของข้อนี้อยู่ตรงไหน หัวใจของอยู่ที่ความเร่ง อยู่ที่ความเร่งเว้ยอ้าวแกเขียนก่อน หัวใจของการคำนวณนะครับ m เล็ก ติด อ้าวที่เขียน m เล็กเขียน m ใหญ่อ้าว m เล็กเคลื่อนที่ติดกับ m ใหญ่ m เล็ก เคลื่อนที่พร้อม m ใหญ่ เพราะฉะนั้นเราจะพบว่า ความเร่ง m เล็ก ความเร่ง m ใหญ่มันเท่ากัน แล้วให้มันเท่ากับเท่าไหร่ดี เท่ากับ a เราจะรู้ว่าความเร่ง m เล็กความเร่ง m ใหญ่เท่ากันเท่ากับ a คำถามแล้ว a ชี้ทางไหน ชี้ขวามือ ถูกไหมชี้ขวามือครับอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก่อนที่จะเริ่มทุกอย่างนะครับ หาความเร่งให้เจอก่อน เพราะเรารู้ว่าความเร่งมันเท่ากันด้วยแสดงว่าความเร่งต้องเป็นตัวเชื่อมเหตุการณ์ครับ หาความเร่งให้เจอก่อน หาความเร่งจากไหน ย้อนอดีตตอนม.1 เทอม2ทุกคน จะหาความเร่งใช้วิธีอะไรครับ รวมมวล จำได้ไหมถ้าใครเคลื่อนที่พร้อมกันจะหาความเร่งเราใช้วิธีรวมมวลเลยครับอ้าวเพราะฉะนั้นพี่หา A ถ้า M ใหญ่กับ M เล็กติดไปด้วยกันนะครับ ใช้วิธีรวมมวลคิดเลยครับ คำว่ารวมมวลคิดหมายความว่าไง ถ้า M ใหญ่กับ M เล็กติดไปด้วยกัน ให้เราขยำ M เล็กกับ M ใหญ่เป็นวัตถุชิ้นเดียวกันเลย ย้อนอดีตก่อนจำได้ไหมก็มันเคลื่อนที่ไปพร้อมกันอะแสดงว่าพี่เอา M เล็กกับ M ใหญ่ขยำเป็นวัตถุชิ้นเดียวกันเลยครับ แล้ว M เล็กบวก M ใหญ่ตัวนี้ถูกดึงด้วยแรงอะไรอยู่ แรง F เพราะฉะนั้นถ้าพี่อยากได้ A พี่ทำไงได้เลย เอาซิกมา F ไปเท่ากับเท่าไหร่ MA ตัวซิกมา F คือใคร F M คืออะไรครับ M ใหญ่บวก M เล็กไหม แล้วมาคูณ A เพราะฉะนั้นความเร่งระบบคืออะไรครับ F หารด้วยใครเข้าไป M ใหญ่บวก M เล็ก อ่ะเนี่ยพี่ได้ความเร่งออกมาแล้ว เข้าใจหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนี่ไงครับ พี่ได้ความเร่งออกมาแล้วว่า A ก็คือ F หารด้วย M ใหญ่บวก M เล็ก เคลียร์ไหมเนี่ย อ่ะ ทีนี้พี่เนตร แล้วผมจะหา F ได้ไงอะ F ที่ทำให้ M เล็กกับ M ใหญ่มันติดไปด้วยกัน ผมทำไงอะ แต่แกอย่าลืมว่าใน F ว่าในคำตอบ F ของเราอะต้องมีมิวอยู่ด้วยถูกไหม เพราะแกดู choice นะครับ choice ดันมีมิว S อยู่ด้วยถูกไหม เพราะฉะนั้นบางคนว่าพี่เนตรนี่ไงก็เราได้ F แล้ว พี่เนตรก็เอา M เล็กคูณ M ใหญ่ย้ายขึ้นมาคูณ A ก็ได้คำตอบแล้ว แต่มันไม่มี choice เลือกไง เข้าใจนะครับ ทีนี้ถ้าพี่จ่าย F พี่ทำไงต่อดีครับ เมื่อกี้รวมมวลแล้ว ก็แยกก้อนเลย คือหลักการง่ายๆถ้าวัตถุมันขยับไปพร้อมกันกันจำได้ไหมเราหา A ด้วยวิธีรวมมวล และหลังจากนั้นพอได้ A เสร็จเราจะกลับมาแยกก้อนคิด แล้วข้อนี้ถ้ามันจะเอาให้ง่ายเอาให้เร็วนะครับ ไปดูก้อน M เล็ก ไปดูก้อน M เล็ก แล้วแกลองเขียน free body diagram บนก้อน M เล็กดิ บนก้อน M เล็กมีแรงอะไรกระทำบ้าง บนก้อน M เล็กมีแรงอะไรกระทำบ้างครับ1 M เล็ก G เยี่ยมมากนนท์ มี M เล็ก G 1ตัว มีอะไรอีก มี N N ชี้ตรงไหน เอ้ยนนท์ถ้าไม่ธรรมดาว่ะ N ชี้ทางขวา N ต้องเป็นแรงที่ M ใหญ่ผลัก M เล็กมาทางนี้ถูกไหม ถามว่าเอาพี่เนตรแล้ว N บนพื้นดันขึ้นมีไหม ไม่มี M เล็กมันไม่ได้ติดอยู่บนพื้นถูกไหม เพราะฉะนั้นมันต้องมีแรงที่ไอตัว M ใหญ่ดัน M เล็กไปทางขวาครับ เนี่ยคือ N หมดยัง ยัง มีแรงอะไรอีก FS ทำไมอะ พื้นมันขรุขระ แล้วมันให้ mu s มาแสดงว่าบนพื้นตัวนี้ต้องมี fs ถูกไหมคำถาม fs จะขึ้นหรือจะลง ขึ้น รู้ยังไงว่าขึ้นน่ะ แกนึกภาพง่ายๆวัตถุก้อนนี้อยู่นิ่ง ถ้าเรามีแรงฉุดลง มันจะอยู่นิ่งได้ไหม ไม่ได้ แสดงว่ามันต้องมีแรงฉุดขึ้นอีกหนึ่งตัวไป balance ถูกไหมครับ ซึ่งไอแรงตัวนี้ก็คือใครเอ่ย Fs maximum ทำไมพี่เนตต้องใช้ maximum ด้วย ก็มันให้ mu s มา mu s มันหา Fs maximum ได้อย่างเดียวจำได้ใช่ไหมอ่ะแล้วทีนี้ยังไงอะพี่เนตรแล้วผมจะหา F ยังไงอะในสูตรนี้ไม่เห็นมี F เลยในรูปนี้ไม่เห็นมี F เลยแล้วผมจะหา F ได้ไง แต่แกอย่าลืมว่า m เล็กเนี่ยยังไงยังไงมันก็ต้องขยับขวาด้วยความเร่งเท่าไหร่ครับ A ซึ่งอีความเร่งของ A ของมันเนี่ยคือรูปนี้ถูกไหมเข้าใจนะ แสดงว่าประเดี๋ยวถ้าเราจะได้ F โผล่มาในสมการมันมาจาก A ตัวนี้ครับ มองข้ามช็อตก่อนนะอ้าวทีนี้พี่เนตรแล้วไหนอะผมจะหา F ยังไงอะพอแกเขียน free body diagram บนก้อน M เล็กแล้ว เขียนแรงดิบนก้อน M เล็กมีแรงกระทำ2แกนถูกไหมไปพิจารณาแกน y ก่อน แกน y มีแรงอะไรกระทำบ้าง2ตัว Fs maximum กับใครครับ mg แล้วแกคิดว่า2ตัวนี้สัมพันธ์กันยังไง มันเท่ากัน ก็เพราะว่ามันไม่ขยับขึ้นลงแกน y ถูกไหมมันอยู่นิ่งแกน y แสดงว่าพี่จะพบแล้วครับว่าอ๋อ Fs max ตัวเนี้ยมันเท่ากับ mg อ่ะแล้วตอบพี่หน่อย Fs max เท่ากับ mg Fs max แทนด้วยอะไรเข้าไปครับ mu s คูณ n mu s คูณ n ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ mg แล้วพี่เชื่อหลายคนอ่ะชอบทำแบบนี้เว้ย mg จำได้ n คือ mg จำได้ผมแทนเข้าไปเลย ถามว่าข้อนี้แกแทน n เท่ากับ mg เข้าไปได้ไหม ไม่ได้ อย่าคิดเองเออเองนะครับ อย่าจำว่า n เท่ากับ mg ไม่เกี่ยวนะ ข้อนี้ n ไม่ได้เท่ากับ mg นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้วางอยู่บนพื้นถูกไหม เพราะฉะนั้นไม่รู้ว่า n เท่าไหร่ วางไว้ก่อน แล้วเราก็ให้ตรงนี้เป็นสมการก้อนที่1ทิ้งไว้ครับ เพราะว่าเราทำอะไรต่อมากกว่านี้ไม่ได้แล้วถูกไหม แกน y จบ ไปดูแกนไหนต่อ แกน x ถามแกน x มีแรงกี่ตัวกระทำ1ตัว และแรงตัวนี้ทำให้วัตถุมันเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง a ถูกไหม เอากฎข้อไหนนิวตันมาใช้ต่อแล้ว ก็ไปใช้อะไรครับซิกมา F เท่ากับเท่าไหร่ ma เอาจริงเรื่องนี้ที่โรงเรียนก็เรียนไปแล้วใช่ไหม แกเทียบนะว่าสิ่งที่แกเรียนจริงกับสิ่งที่แกเจอในข้อสอบอะคนละ division กันอยู่นะครับ เพราะนั้น speed up ตัวเองนะเว้ยอย่าคิดว่าเรียนที่โรงเรียนพอนะครับ พยายามหาโจทย์ทำเพิ่มนะซิกมา F เอาอะไรตั้งครับซิกมา Fx N N ก็เท่ากับเท่าไหร่ ma แต่แกจำได้ไหม A ของเราคือใคร A ของเราคือก้อนนี้ แกก็เอาก้อนนี้ยัดกลับเข้ามาตรงนี้ครับ ถูกไหม เพราะฉะนั้น M ตัวนี้ก็ต้องมาคูณกับใครครับ F หารด้วยใครเข้าไปครับ M ใหญ่บวก M เล็ก เข้าใจ แล้วไอเนี้ยก็คือ สมการที่2แล้วทีนี้ทำไงทุกคน ให้มองว่านี่คือสมการก้อนที่1ให้มองว่าตรงนี้คือสมการก้อนที่2แล้ว F ทำไงอะ ทำแบบนี้ได้ไหม ลองเอา n ก้อนนี้นะยัดกลับเข้าไปตรงนี้ ตรงไหนที่เป็น n ครับพี่แทนด้วยก้อนนี้เข้าไปอีกอ่ะแทนก้อนนี้เข้าไปเพราะนั้นแกลองแทน2เข้าไปใน1แทนสมการที่2ยัดเข้าไปในสมการที่1ครับ ก็น่าจะได้คำตอบแล้ว อ่ะแทน2ไปในสมการที่1ถ้าแกแทน2ลงไปในสมการที่1จะได้อะไรออกมาครับมิว s คูณอะไรเอ่ย m f ส่วนด้วยใคร m m บวก m m บวก m ถูกไหมอ่ะไปเท่ากับเท่าไหร่ครับ m เล็ก g แล้วอะไรที่เราตัดได้ m เล็ก m เล็ก เพราะฉะนั้นพี่ว่าเราก็น่าจะเกมได้ f ออกมาแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้น f ของเราก็คือเท่าไหร่ครับ m ใหญ่บวก m เล็กคูณ g แล้วไปหารด้วยใครก็ไป มิว s จบก็ได้ f ออกมาแล้วครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็คือข้อไหนได้เลย ข้อ2ข้อ2รู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> ทันอยู่นะครับ so easy เห็นไหมไม่ยากเลย พี่รู้ว่ามันยากพี่รู้ว่ามันเกินไปหลายขุมทุกคนแต่ว่านี่ข้อสอบจริงนะครับ สู้ๆนะสู้ๆนะ